สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาหาของแรกให้พี่อั่งเปา
อ๋อมาหาของขวัญ
แบบของขวัญ ของเล่นก็ของขวัญ
วันอ๋อของเล่น
ก็เหมือนกัน
ของขวัญของขวัญของเล่นให้พี่อั่งเปาใช่ไหม
ที่เป็นของเล่น
โอเค
ฮาน่าก็จะหาของฮาน่าด้วย
ฮาน่าจะเลือก เอาของฮันเอาอันนี้มีแอบนะเธอ
อะไรก็
ดูดิ
มาหนึ่งชิ้น
ไหนพี่อั่งเปาชอบแบบไหน
แบบนี้
ไหน
แบบนี้
<laughs> พี่อั่งเปาชอบแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูน้องฮาน่า น้องฮาน่าจะเลือก
อันนี้เป็นของเราเอง
ของเล่นแบบไหนให้พี่อั่งเปานะ หนูพี่อั่งเปาของขวัญวันเกิด แต่จริงๆแล้ววันเกิดเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ ไปดูอันนี้ก่อน
แต่ว่าอันนี้หาย้อนหลังเพราะว่าเมื่อวาน
เหมือนพ่อนั่นแหละที่ซื้อเคสโทรศัพท์เป็นวันเกิดให้ของขวัญวันเกิดให้นะ
ไม่ หาไม่ทัน เหรอจริงเหรอ
แต่มันแบบนานมากเลยนะ
อ๋อ อ่ะไปดูสิ
ฮาน่าก็อยากจะบอกว่า
น้องฮาน่า โทษนะคะโทษนะคะพี่อั่งเปาเป็นผู้ชายค่ะ
เอ้ยก็ของได้ไง
พี่ อั่งเปาเป็นผู้ชายค่ะ
ใช่
เธอจะหาแบบของผู้หญิงให้พี่อั่งเปาไม่ได้นะ ไหนพี่อั่งเปาชอบอะไร
ไม่รู้
เห็นพี่อั่งเปาชอบเล่นรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนรถ
รถบังคับอ่ะน้อง
ฮาน่าบอกไปแค่ทีเดียวเองว่าชอบตุ๊กตาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็มีแต่คนซื้อตุ๊กตาให้ฮาน่าเลยเต็มบ้านหมดแล้ว
อะไร จ้ะ ไปดูดิ ไปดูรถดิ พี่อั่งเปาชอบรถแบบไหน นี่รถอยู่นี่ไหม ไหน
อุ้ย
นี่เป็นร้าน
ก็มีรถนั้นเนี่ยแต่เป็นรถแมคโคร
ของเล่นเพียบเลยนะครับ ของเด็กๆดูดิ
อุ้ ย
มีรถอะไร
รถที่ขี่ได้มอเตอร์ไซค์
นี่รถ อันนี้เป็นรถของเล่นเด็กๆนะครับ ดูดิ น้องฮาน่า
หาของฮาน่า
<coughs> เดินตามน้องฮาน่านี่เมียนหัวหมดแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่ต้องเดินตาม
ได้หรือยัง
ได้ไหม
ได้หรือยัง ไหน นี่ก็จะเป็นพวกหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ ของเล่นเด็กๆ ก็จะเป็นโซนรถ
นี่เป็นรถแข่งอันนี้เป็นรถที่มันเป็นสีปะ
โซนรถ อันนี้ก็จะเป็นรถ
ที่มันบิดได้อ่ะ
บังคับ
รถบังคับที่มันบิด
รถบังคับนะครับ
เบลเกินไปไหม
ได้อ่ะ แล้วเกินไปหรือัว่าแบบนี้
อ นนี้รถบังคับ นี่รถ
อันนี้เป็นรถซิ่ง
ไหนดิ ไหน
อันนี้เป็นรถซิ่ง
อันนี้ไหม
อันนี้เป็นรถซิ่งรถดิฟ
น่ารักดี
รถแข่งไง
อันนี้รถแข่ง
น้องมีตาด้วย
ไหนน้องฮาน่าน้องฮาน่าจะเลือกให้พี่อั่งเปาแบบไหนคะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
แบบเลโก้เลย
ฮะ
อันนี้เป็นรถอะไรนะ
อุ้ยน่ารักมากเลย
ไหน ไหนดู
อันนี้เขาเรียกรถอะไรนะ
ไหน
รถแข่ง
อันนั้นรถไอ้อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อะไรนะบับเบิ้ลบีอะไร
นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ แม็กควีน
ชื่ออะไร
รถแม็กควีน
นี่
<laughs>
อัน
นี่
นี้ป่ะหรือยังไง
อันนี้คุณแม่ดูอยู่นะครับ ว่าจะเป็นรถอะไรดี
รถบังคับ
บิน
หรือว่าเอาแมคโครบังคับ
เพราะว่า อั่งเปานะครับ
พ่อเจอน้องเป็ดบินได้ด้วย
พี่อั่งเปาซื้ออะไรให้น้องฮาน่านะ
ตุ๊กตา
ฮะ
ฮิปโป
อิปโป น้องฮาน่ายังกอดอยู่ทุกวันนี้เลย น้องฮาน่ายังกอดอยู่ทุกวันนี้เลย
ดูสิเห็นแมลงวันด้วยแมลงวันหัวเหลือง
ฮะ อันนี้อะไร
อันนี้แมคโครบังคับ
อ๋อนี่เป็นแมลงวัน แมลงวันบิน
พ่อแม่โค
แมคโครบังคับ
จะเอาเป็นแมคโครบังคับใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้เป็นแมคโครบังคับ
เอารถเหมือนเมื่อ
แมคโคร
เห็นแอบนั่งเล่นทรายอยู่
กี้ไหมล่ะ
อ๋อ
ข้างบ้าน
แมคโครบังคับ ต้องคันมันเล็กมันใหญ่ไหม
เออได้เขามีทรายอยู่ใช่ไหม
ฮะ
นี่แม่บอกว่าแอบเล่นทรายอยู่
อ๋อใช่ใช่เขามีทรายอยู่เอารถแมคโครมา
เอาอยากแม่โคใหญ่
หรือรถแมคโครรถบังคับที่เป็นอันนี้ก็ได้
ใหญ่ไม่ต้อง
รถ 10 ล้อหรือรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะได้เอาไปตัก
นี่นะครับ
แม่หาของขวัญเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ โซนแมคโครแต่พวกนี้จะเป็นรถบังคับหมดเลยนะครับมี
ส่วนฮันน่าก็จะ ไปหาของฮันน่า
ฮะ
ไปหาของฮันน่ากัน
โยนให้คุณแม่เลือกแล้ว
ใช่เพราะเราไม่รู้ไง
โยนให้คุณแม่เลือกแล้ว
แม่เป็นผู้ใหญ่เขาสามารถเข้าใจทุกอย่างได้
เหรอ แล้วของอาน่าจะเอาอะไร
ไม่รู้
ของอาน่าเอาอะไร
น้องงูเหลือมไปแกล้งแม่กัน
ฮะ เดี๋ยวเราตัดภาพไป อีกทีตอนที่น้องฮานาเลือก นะครับเลือก ตัดช็อตไปก่อนนะครับน้องฮานาเลือกได้หรือยังแต่ตามไปดูกันนะ นี่นะครับกำลังเลือกโซนรถอยู่